นี้แบรนด์จากอเมริกานะครับผมแบรนด์จากอเมริกาคือมีในนี้ในกล่องนี้มี 100ใบเล็ก100 ใบ
ครับผม ใน นี้มีในกล่องนี้ 100 ใบราคา130 ถึง 150 บาท
ครับหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยและเดอะมอลล์งามวงวาอะไรก็แล้วมีทุกร้านเลยครับ
แล้วก็มีลิงก์ไลน์ตรงนี้นะลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับผม
ครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับนี่ครับครับ มีทุก
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นโฟมโกนหนวด
เป็นโฟม
Gillette London Bridge
อ้าวโอเคจัดการเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับสวัสดีครับมาใหม่ครับ
วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับพบอีก
จากนานเป็นเดือนมาเจอกันทีนึงก็ลำบากหน่อย
โอ้นี่งวดนี้2 เดือนเลยหนึ่ง2
ครับ
เดือนแล้วก็มาเจอกันทีวันนี้ จะมาตัดทรงประหลาดประหลาดหน่อย
One block
ทรง one block ทรงดีเลว
ทรงดีเร็วดูนะครับ อันนี้ยังไม่ตัดเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ตัดดูนะครับ
อาจารย์อ้อนอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่ตัดยังไม่ตัด
ผมยังไม่ตัดนี่โอ้โหดูไม่ได้เลยดูนะครับ
ดูไม่ได้เลยครับวัยรุ่นมากเลยนะครับ
วัยรุ่นมากทีนี้ one block เนี่ยเราจะตัดอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ วิธี
อาจารย์เตรียมอุปกรณ์มา
ครับผมครับผม
one block อุปกรณ์อาจารย์ใช้อะไรมั่ง one block
one block ผมก็ใช้ที่ครอบผม5 บาท
โอเค
ราคา ดูนะครับปึ๊บ
ขึ้นเลยนะขึ้นเลย
ปึ๊บ นั่นเห็นไหมครับ
โอเคเลยขึ้นเลย
แล้วผมก็จะซ้อนตัวนี้ไว้นิดนึงกันพลาด
ซ้อนไว้อีกตัวหนึ่งเนาะประกบไว้อีกตัวหนึ่ง
ครับนี่ปึ๊บประกบไว้อีกตัวหนึ่งแล้วดันตัวนี้หนีหน่อยนึง
อ๋อแล้วแบ่ง
เห็นไหมครับ
ตัวนี้กันแบ่งตัวนี้
ทีนี้เวลาเราจะแบ่งตัวนี้ one block นี่
อืม
เราก็ดูมุมหน้าผากเหมือนเดิมถ้าเราไม่เอามุมหน้าผากเราก็เอากึ่งกลางหน้าผากแล้วแต่เราจะเอา
อืม อืม
ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ
เราลูดลงไปงั้นนะ
ครับแบ่งมาปึ๊บ
โอเคแล้วแบ่งแล้วครับเนี่ยแบ่งแล้ว
นี่แบ่งแล้วปึ๊บปึ๊บ one block นี่คือตัดข้างเดียวนะครับฝั่งนู้นไม่ตัด
ตัดครั้งเดียวทรงดีเลว
ทรงดีเร็ว
อันนี้ดีคือเป็นคนดีอันนี้คือเป็นคนเลวว่ากันนี้ไงเป็น
คนเลวครับทรงดีเร็ว
one block อันนี้อาจารย์อ้อนเป็นคนคิดริเริ่มขึ้นมา
ดูนะครับ one block
ครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครคิดนะ
ทรงดีเร็วนี่คือใช้เบอร์ 2นะ
ใช้เบอร์อะไร เบอร์2เอาใส่มาเลย
ถ้าเอายาวเบอร์3ก็ได้จะเอาแบบไหน
ไม่เอายาวครับไม่เอายาว
ไม่เอายาวดูนะฮะเบอร์ 2ใส่เข้าไป
เบอร์ 2มาก่อนเลยจัดไป
แล้วก็เสียบปลั๊กให้เดินปลั๊กไม่เดิน
อาจารย์นอนจัดไป ลืมเสียบปลั๊กใช่ไหมอาจารย์นอนโม้มากเกินไป
ลืมเสียบปลั๊ก ลืมโม้มากไปเกินไป
อันนี้ทุลักทุเลบาร์เบอร์นะครับ
นี่เดินแล้วครับ
เดินแล้วจัดไป
one block ปืด เห็นไหมครับ
จัดไป
one block เนี่ยเราต้องเหลือไว้เป็นเงาเงาหน่อย ขาวนวลกลมกลืน
ครับ
ขาวนวลกลมกลืน
มันขาวอยู่แล้วผมมันเริ่มงอกเริ่มขาวแล้วครับ
ครับขาวนวลกลมกลืน
ขาวนวลกลมกลืนจริงๆ
ขาวนวลกลมกลืน ขาวนวลกลมกลืน
ขาวนวลกลมกลืนนะครับ
ตัดข้างเดียวนี่เขาเรียก one block นะครับ
one block นะครับ
หรือว่าทรงเรียวดีทรงดีเร็ว
ดีเลวจะมีคนด่าอาจารย์อ้อนไหมเนี่ย
ด่าก็ด่าไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ด่าเลยครับขอบคุณครับ
ที่ด่าผมมาคือผมก็บอกว่าวิธีการมันมีตั้งหลากหลายวิธีแต่ไอ้วิธีที่ดีก็เอาบ้าง
ครับเราก็ลองทำหาวิธีแปลกๆแต่มีบางคนนะเขาบอกว่ายังอาจารย์อ้นเป็นช่างรุ่นเก่าทำแบบช่างรุ่นใหม่เขาไม่ได้หรอก
ได้ไทยกลับทางลงมา
ก็ทำอะไรบ้าๆบอๆคิดอะไรแหวกหนอแหวกแนวเหมือนการผลิตงานขึ้นมาใหม่
ดูครับนี่
แล้วก็ทำ
นี่เห็นไหมครับเบอร์2นะครับนี่ ถ้าเราจะให้มันนวลก็เอาเบอร์1มาเก็บซ้ำ
อยากจะให้มันแนบเข้าไปอีกตรงนี้
เอาแนบเข้าไปอีกแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นไปให้สูง
อ่า อ่า
แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นปึ๊บเอามือบังตัวนี้ไว้ปึ๊บ
นี่ครับ ให้มันต่ำให้มันแนบแนบไปเลยครับ
ให้มันแนบๆไปเลยอย่างนี้นี่
ให้แนบไปเลยเหมือนรูปโค้งๆเหมือนคนหัวโล้นน่ะ
นี่นี่อย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับปึ๊บ
ตรงเนี้ย โอเคเลย นี่แหละถูกใจแล้วอาจารย์
เห็นไหมครับ
เหมือนทรงไอ้เปิดในอะไรเนาะเหมือนทรงเปิดในเลยครับผม
เห็นไหมครับ ทีนี้เสร็จเราก็เอามีดโกนมา
อ๋อนี่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็วันบล็อกอ่ะเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็แต่งขอบนิดเดียวแค่นี้เหลี่ยมโค้ง
อ๋อนี่ครับมีโคนมาลงครับ
แต่งแบบนี้
มีคนมาลง
จอนไว้เหมือนเดิม
จอนไว้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่ครับ
ครับนี่เห็นไหมลากเบาๆพืดพืดฝั่งนี้ก็ลากเบาๆจอนเหมือนเดิมรอยโค้งหูก็ให้เหมือนเดิม
ครับ
ถ้าโค้งแบบนี้เอามีดแต่งไม่ได้เราก็ไปเอาไอ้ตัวแต่งมา
ครับ ตัวแต่งเอาตัวแต่งมา
อย่างนี้เนี่ยดูนะครับนี่
อืม
เห็นไหมครับโค้งสวยด้วย
อื
ถ้าตัวแต่งอย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นช่างผู้หญิงก็เอาอย่างนี้เลยไม่ต้องใช้มีดโกน
ม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ขนหูนี่ก็โกนให้เขาด้วยอย่างนี้เนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับปึ๊บ
เอาถอดออกมาทีนี้ถอดออกมาโอเคเลย
ถอดออกมาแล้ววันบล็อกดูนะครับ นะเห็นไหมครับ
ทำไมต้องฉีดน้ำอาจารย์
เพราะว่าผมเราเนี่ยจะต้องใช้เยลใช้มูสใช้น้ำเป็นตัวตกแต่งดู เห็นไหมครับ
แต่อาจารย์บอกเวลาถ้าฉีดน้ำฉีดอะไรตัดไม่ได้หรือเราฉีดตอนเสร็จแล้ว
หลังตัดหลังตัด
อ๋อหลังตัดนะครับอันนี้เป็นทรงดีเลวนะครับเพราะฝั่งนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ
ปึ๊บ ทรงดีเลย ครับเหมือนเดิมฝั่งนี้เร็วฝั่งนี้ดี
เหมือนเดิม มันเป็นคนเลวอยู่ฝั่งนี้แต่คนดีอยู่ฝั่งนี้เป็นคติธรรมของทางธรรมะนะก็บอกว่าในมนุษย์ของเราเนี่ยในตัวตนของเรามีดีกับมีเลวอยู่ในตัวอยู่ที่ว่าใครจะเลือกออกมาใช้เนาะอาจารย์อาจจะเป็นคติธรรม
ของพุทธ ของ ของพระพุทธทาส
คติธรรมที่
ครับ
สอนมาตรงนี้คติธรรม
สอนว่าพระคติธรรมสอนว่าอย่างนี้นะครับ ไม่เชื่อในคำโฆษณาแต่ไม่ศรัทธาในคำพูดหนักแน่นดี
อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งของคนอื่น
เอาเป็นไปงั้นอีกแล้ว
เหตุผลเพราะให้ตังค์เขาเยอะ
อันนั้นไปติดเด็กคาราโอเกะแล้วอาจารย์อ้อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเดียวเสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วครับ
โอเคเลยอาจารย์อ้อน
ครับสวัสดีครับ
รีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ดูรีวิวให้ดูก่อนรีวิวให้ดูก่อนอาจารย์อ้อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวยจริงๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับอย่าลืม
สู้สู้ สู้สู้
สับตะไคร้นะครับที่ช่อง วันชัยชาแนลนะครับช่องอาจารย์อ้อนนะครับผมเข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณครับครับ
แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบ